ไว้ในแอปพลิเคชันเฮานะครับ แบบนี้แล้วบัดนี้เวลาเฮาซื้อของเนาะ
ค่ะ
Lazada บ่มีส่วนได้ส่วนเสียจากเฮาเด้แม่นบ่ล่ะ ของ Lazada ของหยังที่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ส่วนแบ่งจากเขาเฮาบ่แม่นเจ้าของแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เราเป็นเจ้าของแอปเลย
ค่ะ
แล้วก็ใต้สายงานภายใต้สายงานเฮาก็ต่อมาต่อมามันก็สิมีการซื้อกินซื้อใช้แล้วก็ไอ้เงินนั่นก็สิเข้ามาหาเฮาครับผม อันนี้แล้วก็เป็นรายได้อีกหลายทางนะครับรายได้ที่เฮาสิลงเฮาสิ คันเฮาจะเป็นเจ้าของแอปสิเป็นเจ้าของนี่เฮาก็ ไปฟังหัวหน้าเพิ่นสิเว้าสู่ฟังดอกครับ ฟังให้เข้าใจ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
มันมีมันมีค่าสมัครใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ มีอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องฟังดูก่อนมันบ่ได้ ค่าสมัครก็บ่ได้สูงแฮงดอกเพราะว่าเฮาก็ เฮาก็มันเป็นการลงทุนครั้งเดียวและครั้งแรก ครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับ ผม ลงบ่ได้เป็นว่าเฮาอยากลงเฮาลงอีกเฮาลงอีกเสียบ่แม่นเด้อันนี้ลงทีเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตเลยครับ แล้วก็ป้าใจเราลงหมู่บ้านนี่เอาเราลงหมู่บ้านเราไป แกก็มีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งแกก็แนะนำคนหนึ่งแกก็ได้แล้วกำไรแล้วครับนั่นน่ะ ตอนนี้ป้าใจได้กำไรแล้วเกือบหมื่นแล้วครับตอนนี้แป๊บเดียว
อ๋อ มันมันได้กำไรจากที่เราชวนคนเข้าใช่ไหมคะ
ครับ ชวนคนเข้ามาแล้วก็เขาก็ตัดสินใจในการฟังฟังฟังไอ้บอสเขาพูดก่อน แล้วก็ฟังไอ้ upline เขาสิบอกจะฟังดอกว่า
ใจได้กำไร
ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รายได้เขาจะได้จากไสมันสิมีทั้งหก หลายหลายช่องทางนะครับแล้วก็อีกต่อไปอนาคตข้างหน้านี่เป็นสินทรัพย์ด้วยครับนี่เป็นสินทรัพย์นะครับนี่เป็นสินทรัพย์ให้ลูกให้หลานนี่เขาลงสมัครที่แบบปุ๊บมูลค่าของสินทรัพย์ของเรานี่
ค่ะ
บอกง่ายๆคือขายบ่อยากขายเลยเหรอไปคนเขามันสิเป็นมูลมูลค่าของสินทรัพย์เขาเลย แล้วก็ มอบให้ลูกให้หลานได้ในอนาคตนะครับ ผม อ่า
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ครับถ้าฟังแล้วเจ้าที่เข้าใจครับเขามาฟังแล้ว เจ้าที่เข้าใจก็นี่อีกครับ เพราะว่า อันนี้ผมก็บอกคร่าวๆให้ฟังว่าแอป เรื่องของแอปพลิเคชันมันเป็นซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะครับ ก็คือ
ค่ะ
Lazada คือ
ค่ะ
TikTok อย่างสิล่ะเขาเป็นเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่า TikTok พวกนั้นผมเฮาเฮาเฮาบ่มีสิทธิ์ที่ไปร่วมธุรกิจนำเขาเด้เนาะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเฮาร่วมธุรกิจแบบนี้เฮาเป็นของเฮาเฮาเป็นเจ้าของ
ค่ะใช่
ไอ้สิ่งที่เฮาส่งต่อให้เพื่อนนี่เพื่อนฝูงนี่คือเฮาอยากเฮ็ดกำไรอยากทำกำไรกับมันก่อนซื่อๆแต่ที่เนี่ยในแอปนี่มีเบิดครับเฮาซื้อของเฮาได้เงินกลับคืน
ค่ะ
อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าคนคนภายใต้สายงานเรานี่เนาะจักประมาณจะมีจักล้านคนเนาะเอาหมื่นคนเอาหมื่นคน
ค่ะ
ตอนเช้ามาใช่ไหมครับ กินข้าว จานละสามสิบห้าบาท บริษัทแบ่งให้เราหนึ่งบาทได้ครับ สมมติว่ามีคนหนึ่งหมื่นคนสแกนจ่ายปุ๊บหนึ่งหมื่นคนเอากินข้าวตอนเช้าเนี่ยเห็นไหมหนึ่งคาบเลย กับสแกนปุ๊บ
ค่ะ
หนึ่งบาทเราเข้าเลยครับหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเราได้เลยนะวันแรกเนี่ยสมมติว่าเขากินข้าวคาบแรก
ค่ะ
อันนี้แค่กินข้าวนะครับ
ค่ะ
แล้วจะรวมเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารอาหารแห้งในนี้จะรวมทั้งหมดในแอปนี้เลยครับต่อไป แล้วก็อีลาซาด้าก็จะเข้ามา
อ๋อก็ เออ
ครับผม
แต่ต่อไปมันจะมีใช้ในโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าทุกคนทุกวันนี้เราใช้ทำงานทางโทรศัพท์อย่างเดียว แล้วก็
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์สายตาเราทุกหน่วยตานี่ต้องอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดใช่ไหมครับจำจำได้ไหมตอนนี้น่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นสังคมก้มหน้าหมดแล้วเขาจะอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วก็แล้วก็เขาก็เลยมีบริษัทหนึ่งที่สร้างแอปนี้ขึ้นมาก็คือบริษัท
ค่ะ
Top Up Tourist นะครับ เป็นบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่แบ่งส่วนแบ่งให้เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลยนะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นลูกจ้างเราเป็นอะไรไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องมาฟังให้เข้าใจก่อนว่าเออมันจะเป็นยังไงแล้วก็มีรายได้หลายทางแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะค่ะ
ช่องทางที่เราจะลงทุนหลายช่องทางเออมีทั้งน้อยทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งกลางก็ไปฟังดูนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าแล้วมีแล้วมีเวลามีเวลาช่วงไหนครับนี่จะอาจจะให้บอสเขา
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ โอ้อัน
บอกให้ฟังเลย
เดี๋ยวถ้ามีตอนไหนเดี๋ยวจะบอกยายใจไปนะเพราะว่า
โอ้ได้ ได้ครับได้ได้ได้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้ได้
ผมครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไหม
โอ้ขอบคุณมากครับผมโอ้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ไหมล่ะ